สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูการไถคราดนะครับ หว่านต้มแฉะนะครับ ก็ที่จริงน่าจะปั่นเลยครับ เพราะว่าเนี่ย ขี้ไถกำลังแบบพอดีพอดีแหละ มึงร้านไส้ร้านไส้ไถ <coughs> ถ้าเป็นผมผมจะปั่นเลยนะครับ <coughs> ดินแฉะอย่างเงี้ยอย่าไถเลยครับ มันแฉะ รถไถก็ซ่าไถก็ยากเปลืองน้ำมันอีก <coughs> แล้วก็ไถติดคาดหว่านข้าวมันเก็บงานไม่ละเอียดครับ เก็บงานยาก คนไถก็เหนื่อย <coughs> เยี่ยม เยี่ยม เดี๋ยวมันสิดับก่อนนั่นน่ะ เห็นบ่เห็นบ่ล่ะ โยกหลายกับสิติดนะครับ ถามว่าดีไหมก็ดี <laughs> แต่ว่าสภาพดินแบบนี้น่ะ ปั่นเราน่าจะดีกว่า แล้วก็ <coughs> บางคนก็ดู ดูลายนะครับ ดูลายดิน ดูหน้าดิน ดูอะไรไม่เป็นนะ ว่าจะเริ่มยังไง จะจบยังไง บางคนก็ดูไม่เป็น ที่จริง ตรงนี้น่ะ พนมเข้าอีกรอบก็ได้ เนี่ย ที่แรกรอบแรกมันไถพนมเข้า ที่จริงอ่ะมันพนมเข้าอีกรอบก็ได้ เพราะว่า มันเป็น รอยของเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ครับ ผานไถมันลึกกว่า ที่จริงไม่ต้องเอาออกขอบก็ได้ เพราะว่า เนี่ยตอนนี้ดูลักษณะแนวกลางนะครับ กลางมัน กลางมันยังต่ำอยู่ นี่มันมันยังเป็นร่องอ่ะ มันมันไม่จำเป็นว่า รอบล่าสุดนี่เขาไถยังไง มันก็ต้องดูถึง ลึกไปกว่านั้นก็คือว่ารอบแรกอ่ะ เห็นไหมกลางกลางมันจะเป็นแอ่ง น้ำมันก็จะขังช่วงนี้นะ นี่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 เบิ่งออกวะนี่ เนี่ยมันจะเป็นแอ่งนะครับ ที่จริงอ่ะพนมเข้ากลางก็ได้ครับ เพราะว่า รอบเมื่อกี้รอบล่าสุดนี้ก็ไถเข้าครับ แต่ แต่เข้าอะไรครับ เข้ารอเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ครับ มันไม่ได้ครับ เอ่อขี้ไถมันสู้ไม่ได้ เพราะว่ามันมันไม่ลึก มันไม่ลึกพอ ให้ไม่เปิดออกข้าง คอยดูกลางมันก็จะลึกลึกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ บางทีมันก็ไม่เสมอไปนะ มันก็มีข้อแม้อยู่ มันก็มีเงื่อนไขอยู่ ตรงนี้ก็คือถ้าเปิดเปิดออกอีก ตรงนี้จะเป็นแอ่งลึกมาก เพราะว่า ผานสี่สิบห้าแรงกับผานรถเก้าสิบแรง มันมันเท่าตัวเลยอ่ะ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เขามาไถด่าไว้ เขามาเปิดไว้ รู้สึกว่าจะเป็น ผานสามหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ ไม่ผานสามก็ผานเจ็ดนะ แต่ขี้ไถมันคนละเกรดกันเลยครับ อ่ะเห็นไหมข้างมันก็เลยจะสูงครับ ข้างสูงเดี๋ยวกลางมันจะเป็นแอ่งอีกอ่ะ ผมลงมาช้าไปเมื่อกี้เข้าใจมันหลานมันไถเข้ากลางเลย แต่คือว่าแหละ หน้าเขา รถเขา ก็เราแค่ทำรีวิว เมื่อวานมีคอมเมนต์ด่า โอ้โห ด่าหยาบคายมาก ทำไมมึงรู้ดีจัง ด่ายังไงเราไปเป็นชู้กับเมียมัน ลากมาเลย ไม่มีดไหมกดจังสิไหม เอาไม่มีดกดกลับเลย ไม่มีกดกลับ มึงไถว่าได้น่ะ เอาไม่มีดกดกลับถามไถว่าได้น่ะ เออ ไปเลยไปนาผมเลย ขานาก่อน มันแฉะครับ ที่จริงถ้าปั่นมันจะไม่เป็นรอยเลย มันก็อย่างที่บอกแล้วครับ <coughs> เนี่ยผมก็เพิ่งจากลงจากรถไถเพื่อที่จะมาถ่ายคลิป ผมก็ไถนาของผมอยู่ เออ การทำคลิปการทำรีวิว เนาะเผื่อกันย่อมย่อมย่อมคนด่า เขาก็ทำไปตามสไตล์ของเขาครับ <laughs> คนที่ทำอยู่ทุกวันถ้าไม่รู้ก็หมาแหละครับ หมาคักๆ เดี๋ยวให้ดูข้าวหยอดผมหยอดไป เนี่ย เป็นแถวเป็นแนวแล้วครับเนี่ย อ๋อ นี่ข้าวหยอด ผมเพิ่งหยอดไปได้สัก อาทิตย์กว่า อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง ก็จะประมาณนี้ หลายคนก็ระแวงว่า มันห่าง เดี๋ยวรอดูตอนมันโตแล้วกัน เดี๋ยวดูมันโตตอนมัน โตกว่านี้ มันจะไม่เห็นแถวเลย <coughs> ก็อย่างที่บอกครับ นี่ก็ ตรงข้างข้างฝั่งนู้นจะสูงสูงมาก จริงๆมันต้องพนมเข้าอีกรอบหนึ่ง ถ้าถ่ายอย่างเงี้ย ตอนจบ กลางจะลึกมาก นี่บางทีมันแฉะมันเข้าไม่ได้เราก็ต้อง ช่วยช่วยเจ้าของนาสักหน่อย วิ่งเข้ามาไม่มีกดหลังเลยครับ เพราะว่าถ้าเอารถผ่าไม่ได้นะครับมีสิทธิ์จม ดูซ่อมมุมครับดูการซ่อมมุมซ่อมซ่อมซ่อมตอครับ เน้นคลิป ซ่อมซ่อมไปแล้วกลางก็จะลึก แล้วมันจะลึกอีกเห็นไหมเนี่ย มันนี่ก็จะลึกก็จะเป็นบวกด้วยป่ะเนี่ย นั่นนะ ลึกเลยเห็นไหม เป็นแอ่งเลยครับ นี่เป็นน้ำห้องน้ำไหลลงนะครับทำใจครับ ผมนี่เอารถไถมาเกตเกตถมให้เขานะครับตรงนี้มันมันเป็นแอ่งมันเป็นน้ำไหลลงแล้วคุ้ยมันมานอนนะ นี่ผมจะเอารถไถมาเกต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 ลงให้เขานะเพราะว่ามันติดบ้านผม แต่ผมก็ไม่เคยได้ไถรับจ้างเขาหรอกอันนี้ก็คือว่า เจ้าของนานี่ทำถูกแล้วครับ ทุกๆปีนะ นาสิบไร่มันจะมีอยู่สี่เจ้าเขาแบ่งให้ลูกเขาเป็นสี่เจ้า ลูกคนนี้ก็จะเอาคันนี้ลูกคนนี้ก็จะเอาคันนี้อ่ะมัน บางทีมันก็ทำบาปรถไถครับเหมือนว่าเออเขาวิ่งมาน่ะแทนที่เขาจะได้สิบไร่ทั้งหมดสิบไร่ก็คือมีอยู่หกวิ่งอ่ะ เขาจะได้ไถทั้งหมดอ่ะ บางปีอ่ะ คนนี้ก็เกรงใจคันนี้คนนี้ก็เกรงใจคันนี้มัน นั่นแหละครับเกี่ยวเขามันก็คือกัน กูมักคันนี้กูเอาคันนี้บางทีก็ต้องเห็นใจรถเกี่ยวด้วยว่า เขาวิ่งมาน่ะเขาได้กี่ไร่เขาลงให้เราน่ะได้กี่ไร่ แปลงนี้จะเอาคันนี้แปลงนี้จะเอาคันนี้อันนี้ก็คือว่าผมว่าโอเคเราทำถูกแล้ว ก็คือว่า ญาติกันพี่น้องกันทั้งหมดก็คือให้คันนี้ไถ เพราะว่าอะไรญาติกันพี่น้องกันต้องคุยกันครับถ้า ถ้าอย่างนั้นก็คือว่า อย่างแปลงนู้นไถง่าย เอารถคันอื่นมาไถแล้วแปลงนี้แฉะไถยากนี่นี่แปลงนี้แฉะน้ำหมู่บ้านไหลลงด้วย แปลงนี้ก็จะไถยากแฉะเปลืองน้ำมัน แล้วคันนี้ก็จะเสียเปรียบเพราะว่า แทนที่จะได้ไถ แปลงง่าย แปลงยากก็ต้องสลับกันคละกันนะจะได้ balance กันจะได้ match กัน อันนี้ผมว่าทำถูกแล้วครับเจ้าของนาทำถูกโอเคแล้วก็คือญาติพี่น้องคุยกันครับเอาคันเดียวกันมาหว่านด้วยกันช่วยกัน นี่จบก็คือจบ ถ้าบางปีโอ้ย เจ้านั้นเอาคันหนึ่งเจ้านั้นเอาคันหนึ่งเจ้านี้เอาอีกคันหนึ่งมันก็ เห็นใจรถครับเห็นใจรถเขารับจ้างเลยครับเขาวิ่งมา ก็ให้มันได้คุ้มอย่างน้อยก็ได้สักครึ่งวันก็ยังดีอ่ะ ได้คุ้มค่าน้ำมันเขาวิ่งมาค่าเสียเวลาบางทีค่าเขาเปลี่ยนหาง ก็ดีนะครับที่เขาคุยกันก็คือว่าอ่ะไถถมไถคาดก็เอาเหมือนกัน อันนี้ก็อย่างที่บอกครับมันมันไม่เสมอไปว่า ล่าสุดน่ะเขาจะไถออก เขาจะไถออกเราต้องไถเข้าอันนี้เขาไถเข้าเราไถออก มันมันไม่เสมอไปมันต้องดูลายของดินแล้วก็ดูความสูงของของดินในนานั้นน่ะ เนี่ยครับก็อีกว่าทำไมมึงรู้อีกแหละโอ้ย งืดกันแหละ ผมรับจ้างมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับไถนารับจ้างเลย บอบร่วมตอนเป็นเด็กหน่อยนี่ <laughs> บร่วมตอนไถรถไถเดินตามเลยนี่ นี่ก็ทำมาครับทำมาแล้วก็ทำเองแล้วก็รีวิวเอง รถไถอะไรก็แปลงเองแต่งเอง มันก็ต้องมีความรู้อยู่บ้างครับพอที่จะได้ทำรีวิว ผมไม่ได้ว่าผมเป็นคนบ้ากล้อง กล้องเขามือกล้องเขาสิงแล้วก็บ้า เดินหน้ามาอีกเดินหน้ามายกหางขึ้นเดินหน้ามา เดินหน้ามา ยกหางขึ้นเดินหน้ามา กดลง พ่อพ่อยกหางขึ้น <laughs> เอาได้เอาเอาไป นี่ก็อย่างที่บอกครับ บางทีคนทำรีวิวก็ต้องรู้ก็ต้องมีความรู้บ้างครับผมไม่ว่าบ่หูฮีเตาฮีเลียนยังเลยอะ มันก็ไม่ใช่ครับ นี่อาชีพเราแล้วเรารีวิวเองถ้าไม่รู้ก็ ไปผูกคอตายเนาะเอา ก็อย่างที่บอกครับว่ามันสรุปแล้วมันไม่เสมอไปครับ ที่จริงแปลงนี้ก็ต้อง พนมเข้าอีกรอบก็ได้ครับ เพราะอะไรครับฟอร์ดใหญ่เขามาไถไว้ครับ รถเล็กเรากบเข้ารอบเดียวไม่ไหวครับยังผมไปไถรอยหกสองอ่ะ ร่องกลางผมต้องกบสองรอบครับกบรอบเดียวไม่ได้ครับกบไม่มิด ผ่านยี่สิบหก ใบยี่สิบหกกับใบยี่สิบสองอ่ะมันต่างกันครับ เนาะ เอาพบพอกันคลิปหน้าครับสุขสบายดีครับ